แล้วก็บริกรรมนั่งหนอ นั่งหนอแล้วกำหนดจุดถูกตามที่เธอกำหนดได้ คล้ายกับตอนที่นั่งสมาธินั่นแหละ นั่งหนอถูกหนอนั่งหนอถูกหนอจนจะรู้จนเรารู้สึกว่า เราค่อนข้างที่จะอยู่กับกายจริงๆจากนั้นจึงเริ่มระลึกรู้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง นั่งหนอถูกหนอ นั่งหนอถูกหนอที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง แล้วจึงเริ่ม ระลึกรู้ที่ฝ่ามือข้างซ้าย ทำความรู้สึกว่าเราจะเริ่มพลิกฝ่ามือ ในที่นี้พระอาจารย์จะสอนเธอสามครั้งอย่างละสามครั้งทั้งหมด ให้เธอดูไว้ก่อนนะ พร้อมที่ฝ่ามือข้างซ้าย พลิกหนอ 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 ยกฝ่ามือข้างซ้ายขึ้น สามครั้งจรดหน้าอก ยกหนอ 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 ถูกหนอ สันมือถูกหน้าอก พลิกฝ่ามือข้างขวาสามครั้ง พลิกหนอ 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 ยกฝ่ามือข้างขวาขึ้น จรดหน้าอก สามครั้ง ยกหนอ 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 ถูกหนอครั้งที่หนึ่งถูกหน้าอกถูกหนอครั้งที่สองฝ่ามือกระทบกัน หน้าตรงคอตรงหลังตรงยกเฉพาะฝ่ามือที่ประนมอยู่ขึ้นจรดหว่างคิ้ว ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอปลายนิ้วโป้งถูกหว่างคิ้ว ถูกหนอปลายนิ้วชี้ถูกหน้าผาก หน้าตรง ก้มศีรษะพร้อมฝ่ามือที่ประนมอยู่ ลงถึงพื้น ลงหนอ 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 ถ้ายังไม่ถึงลงอีกครั้งหนึ่งลงหนอ ถูกหนอ ขยับฝ่ามือข้างขวาออกด้านข้างสามครั้ง ขยับหนอ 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 คว่ำฝ่ามือลงสามครั้ง คว่ำหนอ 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 ขยับฝ่ามือข้างซ้ายออกด้านข้างตรงๆสามครั้ง ขยับหนอ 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 คว่ำฝ่ามือลงสามครั้ง คว่ำหนอ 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 ก้มศีรษะสามครั้งถึงพื้น ลงหนอ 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 ถูกหนอ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า เงยศีรษะขึ้นหนึ่งฝ่ามือ ขึ้นหนอ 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 พลิกฝ่ามือข้างซ้ายสามครั้ง พลิกหนอ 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 เคลื่อนฝ่ามือข้างซ้ายเข้าหาหน้าผากสามครั้ง มาหนอ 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 ถูกหนอ ปลายนิ้วโป้งถูกหว่างคิ้ว พลิกฝ่ามือข้างขวาสามครั้ง พลิกหนอ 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 เคลื่อนฝ่ามือข้างขวาเข้าหาหน้าผากสามครั้ง มาหนอ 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 ถูกหนอฝ่ามือกระทบกัน ถูกหนอปลายนิ้วโป้งถูกหว่างคิ้ว ถูกหนอปลายนิ้วชี้ถูกหน้าผาก เงยศีรษะพร้อมฝ่ามือยืดแผ่นหลังนั่งตรงสามครั้ง ขึ้นหนอ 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 ตรงหนอ หน้าตรงคอตรง หลังตรง ลดมือจากหน้าผากลงเสมอหน้าอกสามครั้ง ลงหนอ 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 ถูกหนอ ถูกหนอ นี่หนึ่งครั้งนะ เรื่องของข้าพเจ้าจบแล้ว ดูครั้งที่สี่ ขึ้นหนอ ขึ้นหนอ ขึ้นหนอถูกหนอ ถูกหนอ ก้มศีรษะพร้อมฝ่ามือลงครึ่งหนึ่งครับ ลงหนอ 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 อิมายะ ธัมมานุธัมมะปฏิปัตติยา รัตนตยังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรมนี้ ขึ้นหนอ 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 ตรงหนอ ลดมือลงครับลงหนอ ลงหนอ ลงหนอ ขยับฝ่ามือข้างขวาลดลงวางเหนือเข่า ลงหนอ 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 ถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอ ลงหนอ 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 ถูกหนอถูกหนอ คว่ำหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ จบ